สวัสดีครับ วันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู เนื้อตุ๋น เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ
และนี่ก็คือหน้าตาของวัตถุดิบในการทำเนื้อตุ๋น วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย เนื้อชายโครง หัวไชเท้า เครื่องตุ๋นยาจีน อบเชย ใบกระวาน พริกไทยขาว พริกไทยดำ เม็ดผักชี ผงปรุงรส เม็ดเก๋ากี้ น้ำตาลกรวด ซีอิ๊วดำ น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว หอมหัวใหญ่ ข่า ขิง รากขึ้นฉ่าย รากผักชี เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราลงมือทำกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาพวกเครื่องเทศทั้งหลาย ลงมาคั่วไฟก่อนนะครับ ก็เอากระทะตั้งเตาเปิดไฟ น้ำมันไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาพวกเครื่องเทศนะครับ ใบกระวาน เม็ดผักชี กานพลู พริกไทยขาวดำนะครับ ลงมารวนนะครับ แล้วก็ข่า ขิง รากผักชี รากขึ้นฉ่ายนะครับ แล้วก็หอมหัวใหญ่ ไฟไม่ต้องแรงนะครับ ไฟอ่อนๆ แล้วก็รวนไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่า เครื่องเทศของเราจะหอมนะครับ เมื่อเครื่องเทศของเรามีความหอมดีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยจะเอา ขึ้นจากกระทะนะครับ แล้วก็ เอาไปพักเก็บไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เครื่องเทศเราก็เริ่มกลิ่น เริ่มออกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการรวนไปอีกเรื่อยๆนะครับ อีกสักพักนึง เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เมื่อเรารวนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เครื่องเทศเราก็ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ แล้วเดี๋ยวก็จะนำ ไปผึ่งไว้ ให้หายร้อนก่อนนะครับ เมื่อหายร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำใส่ตะกร้อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาหม้อตุ๋นนะครับ ใส่น้ำ ตั้งเตาไว้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตะกร้อนะครับ ที่เราใส่ เครื่องเทศ สมุนไพร เมื่อกี้นี้นะครับ ปิดฝาเลย เดี๋ยวเราก็จะนำลงในหม้อตุ๋นเลยนะครับ ปล่อยไปเลย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำตาลกรวดนะครับ ใส่ลงไป ซีอิ๊วดำ ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย และนี่เราก็จะเอาเครื่องตุ๋นยาจีนใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา เนื้อนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ปิดฝาตุ๋นไว้เลย ประมาณสัก 30 นาที นะครับ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อนะครับ ใส่ลงไป แล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะปิดฝาเลยนะครับ แล้วก็ปล่อยตุ๋นไว้ นะครับ ปล่อยไว้เรื่อยๆเลยประมาณสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเนื้อที่เราตุ๋นไว้จะได้ที่ขนาดไหนแล้ว นี่เมื่อเราตุ๋นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา เปิดหม้อดูนะครับ นี่นะครับเนื้อของเราก็เริ่ม เปื่อยได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะ นำขึ้นใส่ กะละมังนะครับ แล้วก็จะนำเนื้อไปหั่น เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเนื้อนะครับ แล้วก็เอ็น เมื่อเราตักขึ้นใส่ กะละมังไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหั่นชิ้นกันนะครับ นี่ก็คือหน้าตาของเนื้อและเอ็นนะครับเมื่อเราหั่นแล้ว หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับกำลังเปื่อย ยุ่ยดี โอเคนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำ ก๋วยเตี๋ยวกันนะครับก๋วยเตี๋ยว เนื้อเปื่อย ติดตามชมกันต่อนะครับ
นี่ก็คือ การตุ๋นของเรานะครับที่เราหั่นเนื้อ กับเอ็น แล้วก็ใส่ในหม้อตุ๋นแล้วนะครับ ก็จะเดือด ปุดๆอย่างนี้เลย นี่นะครับก็คือชิ้นเนื้อที่เรา หั่นไว้ เดี๋ยวเราไปตักใส่ชามกันนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่ชามกันเลยนะครับ ก็ใส่ถั่วงอกนะครับ เมื่อตักใส่ชามแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วยผัก หน้าตาสีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ เนื้อตุ๋น